มาตรฐานสากลและมาตรฐานในประเทศ อาทิ ผักผลไม้ออร์แกนิก
Natural and Herb Expo 2017 มหกรรมเชิญเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรคัดสรรโดยกรมการแพทย์
ท่านวรเชษฐ์อินยาหัวหน้านะครับจากสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานท่าน สมประสงค์ Ambassador ของบริษัท SCE วิสาหกิจ
Flagship อันหนึ่งนะบาลนะโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับท่านมีนโยบายนะครับทั้งเกษตรอินทรีย์ก็จะเป็นคำตอบตัวมันยางนะ ตอนนี้ก็ตันๆนะยางก็
คือไอปอลลูกนี้นะคะ โดยที่ทางด้านของท่านประธานจะได้ทำการนะคะให้กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการกับมหกรรมสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง Organic Natural and Herb Expo 2ได้ร่วมบันทึกภาพความประทับใจด้านบนเวทีไปพร้อมๆถึงวันที่ 10 นี้ และขอเรียนเชิญนะคะ ทางด้านของมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ ถ้าหากไม่ได้ยื่นเอ่ยรายชื่อโดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันคิด
สแล้วก็สถาบันตรวจสอบคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการและผู้มี
และลำดับต่อไปนะคะทางด้าน
ครับ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8
และลำดับสุดท้ายค่ะผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้จัดก็รวมไปถึงฟังหัวข้อที่น่าสนใจต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีปัญหานะคะในด้านเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ต่างๆก็สามารถพูดคุยกันด้านบนเวทีแห่งนี้ได้
หน่วยงานรัฐหน่วยงานภาคเอกชนหน่วยงาน ร่วมกัน และหวังเป็นอย่าง